สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง C Reporter พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวคุณมาได้ที่นี่ค่ะ ถัดจากเมืองกาฐมาณฑุศูนย์กลางแผ่นดินไหวในประเทศเนปาล ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ราวๆ 5 กิโลเมตร จะเป็นที่ตั้งของชุมชนจาลาวาเคล ที่ที่เป็นศูนย์อพยพชาวทิเบตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเนปาลนะคะ โดยที่นี่มีชื่อเสียงในเรื่องของการผลิตพรมแบบทิเบตที่มีความสวยงามด้วยค่ะ โดยชาวทิเบตที่อาศัยอยู่ที่นี่ เป็นกลุ่มคนที่อพยพมาจากประเทศจีนเมื่อราวๆ 50 ปีก่อนหน้านี้นะคะ โดยมาเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่จากการทำอาชีพผลิตพรมในประเทศเนปาลค่ะ แต่ผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น ส่งผลให้อาคารโรงงานที่ที่เคยเป็นบ้านและเป็นชีวิตของชาวทิเบตกลุ่มนี้กำลังจะพังทลายลง C Reporter วันนี้คุณกฤษดาวันเมธาวิกุล นักข่าวพลเมืองจากมูลนิธิพันดารา มีรายละเอียดเรื่องนี้มาบอกเล่าให้เราฟัง จากการรายงานมาจากชุมชนจาลาวาเคล เมืองปาตานประเทศเนปาลค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่เขต ทิเบต ซึ่งเป็นเขตผู้ชาวทิเบตอพยพนะคะ เรียกว่าจาวาลาเคล ในเขตเมืองปาตัน หรือว่าลาลิตพู แล้วก็สิ่งที่เราได้เห็นณขณะนี้คือโรงงานทอพรมนะคะ มีคนที่เคยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ 700 คน ตอนนี้ 700 คนนั้นไปอยู่ที่แคมป์ อยู่ไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่าหลังจากเกิดแผ่นดินไหวนั้น เราจะเห็นว่าฐานนั้นคลอนแคลนมาก แล้วก็อาคารหลังนี้ก็ได้มีการประเมินแล้วว่าคงจะต้องสร้างใหม่ทั้งหลัง คุณกามาตาว่าซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เป็นผู้ดูแลแคมป์เป็นผู้ดูแลโรงงาน ก็ได้เล่าให้ฟังว่า พวกเราชาวไทยเป็นคนต่างชาติกลุ่มแรกที่เดินทางมาเยี่ยมอยากจะให้พวกเราได้รู้จักเขา แล้วก็ให้เขาเล่าให้เราฟังถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และสิ่งใดบ้างที่เราจะช่วยเหลือเขาได้นะคะ
Hello, people of Thailand. My name is Karma Dawa. After the shock, although there is not much, we don't have any casualties and death from the earthquake. But as you see at my back, this is the first Tibetan settlement, and the building behind me is the carpet factory where 700 of our Tibetan refugees are working as carpet weavers, and they have been here since 1960. So as per our engineer's suggestion, this building is completely damaged, and that needs total restructuring, as this building has to be demolished. So I request the people of Thailand to help.
แล้วก็อาคารหลังนี้เป็นบ้านของคน 700 คน เป็นชีวิตของพวกเขา แล้วเขาก็จะต้องหางานใหม่ถ้าไม่มีอาคารหลังนี้นะคะ สถานที่อย่างนี้เนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่ตอนที่ชาวทิเบตอพยพมาจากทิเบต ในปีคศ 1960 เราก็ได้มาใช้ชีวิตกันที่นี่ก็2รุ่นอายุนะคะ คือรุ่นเขากับรุ่นลูกเขา รวมทั้งมีชาวทิเบตจากแคว้นคาม แล้วก็ภาคตะวันตกของทิเบตที่ได้อพยพมาแล้วก็มาทำงานเป็นคนงาน ทอพรมนะคะ พวกเขาก็มองไม่เห็นอนาคตข้างหน้า ก็อยากให้พวกเราช่วยเหลือพวกเขา
และในวันนี้เป็นวันครบรอบ 1 ปีเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงรายค่ะ นอกจากชาวเชียงรายจะมีการรวมตัวกันถอดบทเรียนเรียนรู้หลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น ยังมีการรวมตัวกันจัดตั้งกองผ้าป่าเพื่อระดมทุนช่วยเหลือชาวเนปาลด้วยนะคะ
พยายามในการที่จะรวบรวมงบประมาณบางส่วนนะครับ จาก คนในพื้นที่นะครับในการที่จะสนับสนุน การแก้ไขปัญหาพี่น้องชาวเนปาลนะครับ วันนี้เราจะมีกิจกรรมในการมอบงบประมาณเนี่ยผ่านหน่วยงานราชการ เพื่อให้หน่วยงานราชการเนี่ยนำงบประมาณนี้เนี่ยไปมอบให้กับพี่น้องเนปาลต่อไปนะครับ
ครับและหลายๆฝ่าย
อ๋อขอให้
และโดยเฉพาะนะครับทางพี่น้องสื่อมวลชนนะฮะ
ทำจิตใจให้เข้มแข็งเนาะเจ้าเนาะ
ทราบว่านะครับได้ให้ความสนใจให้ความสำคัญ
คนพ่อบอกคนทั้งโลกนี่คือกำลังใจทุกคนเจ้า
คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเติมมุมมองที่หลากหลายให้กับสังคม โดยการสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวคุณมาได้ที่นี่ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C Reporter ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ